จากในคลิปเนี่ยจะเห็นเลยนะคะว่าเพียงแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยยอด ฟอล TikTok ก็ค่อยๆทยอยขึ้นแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีเพิ่มยอดติดตาม TikTok ค่ะ ขั้นตอนในการทำนะคะไม่ยุ่งยากแล้วก็ไม่ซับซ้อนเลยค่ะ เพราะว่าเรานะคะจะใช้แค่เพียงลิงก์ของ TikTok ค่ะในการทำ โดยในคลิปนี้เนี่ยมีวิธีบอกด้วยนะคะว่าทำยังไงบ้าง และที่สำคัญวิธีนี้นะคะถูกกฎ TikTok หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รับรองเลยค่ะว่าทำไปแล้วเนี่ยยอดขึ้นจริงแล้วก็ปลอดภัยอย่างแน่นอน เอาละค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนพร้อมแล้วนะคะ ก็ไปดูกันได้เลย ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มแรกนะคะให้เราเข้าไปแอดไลน์กันก่อนเลยค่ะ ที่ แอท follow bz นะคะ จะเป็นบริการของร้าน Speed Follow ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทักหาแอดมินได้เลยค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะมาสนใจที่บริการปั๊ม for TikTok ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยแอดมินนะคะเขาก็จะส่งโปรโมชั่น for TikTok มาให้เราค่ะ เริ่มต้นนะคะอยู่ที่ ห้าร้อย ฟอร์ ค่ะ สูงสุดที่ สองหมื่น ฟอร์ นะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการมากกว่านี้เนี่ยก็สามารถสอบถามแอดมินเขาได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทดลองที่ หนึ่งพัน ฟอร์ กันก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะแอดมินเขาก็จะส่งช่องทางการชำระเงินมาให้เราแบบนี้เลยค่ะ ให้เรานะคะนำพร้อมเพย์หรือว่า คิว อาร์ Code นะคะ ไปโอนเงินให้เรียบร้อยได้เลยค่ะ หลังจากโอนแล้วเรียบร้อยนะคะ อย่าลืมส่งสลิปให้แอดมินเขาด้วยค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะไปนำลิงก์ TikTok มาให้แอดมินกันค่ะ เริ่มแรกนะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่หน้า TikTok ของตัวเองค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยกดที่ลูกศรแชร์โปรไฟล์ด้านบนค่ะ ก็จะขึ้นเป็นหน้านี้เลยนะคะ ให้เพื่อนๆกดตรงคำว่าคัดลอกลิงก์ค่ะ แค่นี้ก็ได้ลิงก์ไปให้แอดมินแล้วเรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็นำลิงก์มาส่งให้แอดมินค่ะ แล้วแอดมินนะคะ เขาก็จะแจ้งยอดเริ่มของเราก็คือศูนย์ฟอร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะว่ายอดฟอร์ของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นจริงไหม ยอดฟอร์เริ่มต้นนะคะอยู่ที่ศูนย์ฟอร์ค่ะ ให้เพื่อนๆ refresh หน้าจอนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยยอดฟอร์ค่อยๆทยอยขึ้นแล้วค่ะ ยอดฟอร์ร้านนี้นะคะ เขาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ รอไม่นานนะคะ เพียงแค่แป๊บเดียวตอนนี้ยอดฟอร์ใกล้จะครบแล้วค่ะ ตอนนี้ยอดฟอร์ของเราเนี่ยก็ขึ้นจนครบแล้วนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ ว่ามีใครบ้างที่เข้ามากดติดตามค่ะ ร้านนี้เนี่ยเขาทำได้จริงนะคะ ไม่ขายฝันแน่นอนเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่มยอดติดตาม TikTok จากในคลิปเนี่ยจะเห็นเลยนะคะว่าเพียงแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยยอด ฟอล TikTok ก็ค่อยๆทยอยขึ้นแล้วค่ะ ร้านนี้นะคะเขาทำได้จริงไม่ขายฝันอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยค่ะ ที่ ไลน์ แอดไซน์ follow bz รายละเอียดนะคะขึ้นให้ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ